สวัสดีครับ มาพบกับการดาวน์โหลดไฟล์ภาพ PNG นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ภาพที่มีลักษณะโปร่งแสงนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้กับตัวปกรายงานนะครับ เราจะมาเริ่มดาวน์โหลดกันนะครับ ไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ search ไปที่เว็บ Google นะครับ search ว่า พี เอ็น จี อี จี จี นะครับ เว็บไซต์แรกเลยนะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่จะให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังหรือว่าลวดลายต่างๆ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราทำการค้นหานะครับ ลองเลื่อนลงมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ภาพพวกนี้ พื้นหลังจะเป็นโปร่งแสงนะครับ โปร่งใส ซึ่งสามารถที่จะนำไปวางกับพื้นหลังอื่นๆได้นะครับ ดูนะครับ มีรูปภาพให้เราเยอะแยะเลยนะครับ เอาไปใส่ในปกรายงานนะครับ หรือจะไปประกอบสื่อต่างๆได้นะครับ ลองลองพิมพ์คำว่า บี จี ดูนะครับ ผมยังลอง search ดู เห็นไหมครับ รูปภาพพวกนี้นะ อย่างเช่นเราเราต้องการท้องฟ้านะครับ อย่างเช่นผมต้องการท้องฟ้า ผมก็จะพิมพ์คำว่า sky นะครับ S K Y ลอง search ดูนะ เห็นไหมครับ ก็จะมีท้องฟ้า ก้อนเมฆรูปแบบต่างๆ ให้เราดาวน์โหลดเพื่อที่จะนำไปใช้งานกับตัวพื้นหลังหรือว่าตัวปกรายงานของเราได้นะครับ ลองพิมพ์คำว่า Thailand ดูนะครับ ดูนะครับคำว่าไทยเฉยๆก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีวัด มีอาหารไทยด้วยนะครับ มีรูปแบบแบบวัดต่างๆนะ มีลวดลายนะครับ ลวดลาย มีแมวนะครับ หน้าถัดไปจะอยู่ตรงนี้ครับ ลองคลิกปุ๊บก็จะไปถึงหน้าถัดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลือกรูปที่เรา ต้องการนะครับ หรือมีชื่อมีอะไรก็ลองมาเซิร์ชดูนะครับ ลองดูอีกสัก เห็นไหมครับ จะมีโลโก้ สมมติว่าผมต้องการรูปนี้นะครับ รูปนี้ ก็คลิกเข้าไปที่รูปเลยนะครับ ปุ๊บ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รูปใหญ่ ตรงฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็น รายละเอียดของรูปนะครับ ว่ามี ขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ PNG นะครับ มีจะเป็นรูปวาดรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้างล่างก็มีการดาวน์โหลดนะครับ จะมีปุ่มให้ดาวน์โหลด คลิกมาที่ปุ่มดาวน์โหลดปุ๊บ จะปรากฏ แจ้งเตือนนะครับ I am human ตรงนี้ต้องคลิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรา เรา เป็นบุคคลธรรมดาที่สามารถดาวน์โหลดได้ไม่ใช่ เอ ไอ นะครับอลองคลิกดูนะครับ ปุ๊บ อ่า ตรงนี้สำคัญแล้วนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า ให้คลิกดูนะครับ แต่ละครั้งเนี่ย ตัวอักษรจะเป็นการยืนยันข้อตัวตนของเรานะครับ ป้องกัน โรบอทนะครับ ในการที่จะมาดาวน์โหลด ดังนั้นแล้วนะครับ ให้คลิกตาม ตัวอักษรที่เราเห็นนะครับ มันจะมีลูกศรชี้ไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ คลิกครั้งที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เป็นตัว Z ตัวนี้นะครับ ตัว Z ปุ๊บ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปก็ตัว T นะครับ เราหาตัว T อ่ะตัว T อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บสองแล้ว ต่อไปตัว M นะครับ M อยู่ตรงนี้ ต่อไปตัว K นะครับ ปุ๊บ ดูซิจะโหลดได้ไหม รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ได้มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าเราจะนำไปใช้กับตัว PowerPoint นะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมา PowerPoint ที่ มีพื้นหลังนะครับ อันนี้ จะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับ สมมติว่ามันมันมันมีพื้นหลังเป็นรูป background พื้นหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อความออกนะ แล้วก็แทรกแทรกรูปภาพธรรมดานะครับ แทรกรูปภาพ อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แหละนะครับคือไฟล์ PNG ที่เขา เอาพื้นหลังออกแล้วนะครับ สามารถที่จะไปนำนำไปใส่กับ พื้นหลังอันอื่นได้นะครับ ตามความ ตามความชอบของเรานะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือ จะต้องยืนยันข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับลอง search เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นผม search คำว่าน้ำตก ดูซิจะได้ไหม อะไรมาเนี่ย ก็คง search ให้ search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองเป็นคำว่าเวกเตอร์ดูนะครับ มีลวดลายลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นกรอบเป็น ไฟล์ต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ คือ PNG EGG ตรงนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ทั้งหมดนี้ฟรี